ชุดเครื่องนอนโตโต้ เบอร์กามอต Detoxify แชมพูแชมพูและครีมนวดผมสูตรประจุบวก ยาท่าสีตรากิเลน กลับเข้าสู่ชิงช้าสวรรค์กับช่วงชิงช้าสวรรค์ประถมคอนเทสต์กันต่อครับ ผ่านไปเมื่อช่วงที่แล้วครับกับโรงเรียนอนุบาลนครปฐมจากจังหวัดนครปฐมครับซึ่งก็ทำคะแนนได้ถึง เก้าจุดสาม และขึ้นมานั่งรอบนบัลลังก์อันดับหนึ่งเป็นที่เรียบร้อย และในตอนนี้ก็เป็นหน้าที่ของโรงเรียนบ้านบางกะปิจากกรุงเทพแล้วล่ะครับมาลุ้นกันว่าพวกเขาจะสามารถทำคะแนนได้สูงจนสามารถช่วงชิงบัลลังก์อันดับหนึ่งได้หรือไม่
ถ้าพร้อมแล้วนะคะไปพบกับโรงเรียนบ้านบางกะปิจากกรุงเทพมหานคร กับบทเพลงสาว เอ เอ็ม ค่ะ
บ้านนั้นทุ่งบาหาประบุงลุยนา พูดภาษาไทยเดิมท้องตลาด ฟังวิทยุ เอ เอ็ม ไม่ได้ขาด มีวิทยุราคาร้อยกว่าบาท บางฟังในกระจาด บางก็พาดขอบกระบุง อยากมีสุขใจก็เอื้อมมือไปหมุนเข็ม เปิด เอ เอ็ม ฟังเพลงของลูกทุ่ง ยามไทยเราไทยทำไปด้วยใจมุ่ง อาหารพอหามีกินทั้งปลากุ้ง ผักเบี้ยผักบุ้งมีทั้งปลาร้าปลา เค็ม พ่อหนุ่มกรุงอย่ามาหลอกให้หวัง มันไม่เหมาะกันกระมัง เพราะพี่ฟัง เอฟ เอ็ม หนุ่มบางกอกคนเขาบอกใจเข้ม เห็นเป็นบ้านนอกพี่จะหลอกแค่เล็ม สาว เอ เอ็ม ชักร้อนร้อนหนาวหนาวพี่เป็นหนุ่มกรุงก็เหมาะกับคนชาวกรุง ได้ชาวทุ่งกลัวทิ้งให้เป็นข่าว พอน้องสิ้นสาวระโรยก็โกยเอา ใจ สาวทรงสวย เอฟ โฟร์ เอ็ม เหมือนกันเข้า ได้กลิ่นแก้มขาว จะลืมสาวเอ เอ็ม
น่ารักจังเลย
น่ารักเลย
อยู่นี่เลยค่ะ
เอาเอาเอา
เส้นนี้เลยนั่นเลยค่ะลูกขา
แล้วโอ้โห
อ่าแนะนำตัวเลยค่ะนักร้อง
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงพรชนกยิ่งบุรุษ ชื่อเล่นชื่อน้องพิมพ์ อายุ สิบเอ็ด ปี อยู่สายชั้นป ห้า ค่ะ
ค่ะ
ตื่นเต้นไหมคะลูก
ตื่นเต้นค่ะ
ตูที่ตื่นตัวพองใช่ไหมคุณ
ตื่นเต้น ไม่ใช่น้องก็สมบูรณ์
น้องก็ตัวเล็กชุดมันเยอะ
ชุดมันเยอะถ้าร้องนอกจากเพลงนี้ร้องเพลงอื่นได้ไหม
อ่า
ได้ค่ะ
เพลงอะไรคะ
สีกาสั่งหน้าค่ะ
โอ้
แหล่แนวแหล่
เอาแนวแลเหรอ
แหล่เลย
เออจริงว่าลูก
ค่ะ
เอาต้องลองอย่างเงี้ยค่ะอ่าทดสอบกันสักหน่อย
อ่าอ่าต้องโชว์เอาแหล่แล้วกันแหล่แหล่
โอนาคจ้า สีกาขอสั่ง น้ำตาไหลหลั่งก่อนจะจากไป ถึงคราวแล้วหนอ ต้องขอลาก่อน ต้องเอาจีวร มาห่มกายปฏิบัติแบบองค์เออเอิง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 เอิ
โอ้โห
ง
ไม่ธรรมดาพี่ฝนค่ะวันนี้น้องๆทำเป็นยังไงบ้างคะ
ชอบจังเลยชอบอารมณ์ในการร้องเพลงของน้องพีมคือเป็นธรรมชาติมากหน้าตายิ้มแย้มแจ่มใสแล้วก็มีเล่นหูเล่นตาแบบ แป้นแลนจิ้มลิ้มอะไรอย่างเงี้ย เพราะในเพลงเนี้ยค่ะเพลงนี้จะต้องมีความสุขก็คือแบบเราต้องบรรยาย ชีวิตการความเป็นอยู่ของชาวไร่ชาวนาหญิงสาวอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือน้องพีมทำออกมาได้ดีมากๆเลยนะคะส่วนตรงที่จะต้องปรับปรุงตอนนี้ยังเด็กอยู่ลูกคออาจจะยังไม่แบบยังไม่ถึงแบบเก้าชั้นวันนี้อาจจะอยู่ สองสาม ชั้นไปฝึกเพิ่มเติมได้นะคะในส่วนของลูกคอนะคะนอกนั้นบอกได้คำเดียวว่า มีลุ้นค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ผมว่าเทอมสามเนี่ยเด็กๆมีพัฒนาการที่ดีขึ้น คือว่าสามารถเข้าใจอารมณ์เพลงนะครับ อย่างเพลงเนี้ยดูแล้วมีความสุข ดูแล้วอารมณ์ดี เราดูแล้วเราอดยิ้มไปไม่ได้ เราต้องยิ้มอ่ะ ใครดูทุกคนแล้วต้องยิ้มไปด้วย เพราะน้องๆทุกคนเขายิ้มแย้มแจ่มใสสื่อสารออกมาได้ชัดเจนทีเดียว เต้นก็ไม่ได้มีความ ดูไปแล้วให้มันยากเลย รู้สึกเป็นการเคลื่อนไหวที่ดีมากเลยนะครับ แล้วก็เรื่องสะโพกจะเห็นว่าสะโพกเขาสุดๆกันทั้งนั้นเลยนะครับ
ค่ะ
แต่อันนี้ก็ต้องระวังเวลาขึ้นเนี่ย มันก็พอแล้วมันก็น่ารักแล้วด้วยกระโปรงด้วยอะไรก็พอแล้ว คราวนี้ไอ้ความที่ว่าอยากทำให้มันดีก็ พอมันกระแทกปั๊บมันก็สั่น
เหมือนว่าแรงไป
อึดอัด อ่าแรงไป
ยัง ยังแรงไปเหมาะกับเพลงกินตับมากกว่าเพลงนี้
อะไรอย่างเงี้ยนะครับคราวนี้เนี่ยเราเราทำให้รู้สึกว่า ประมาณหนึ่งของขอบเขตของร่างกายเราพอแล้วนะครับแต่ก็ก็น่ารักอยู่นะครับมีความสุขอ่ะไม่รู้จะพูดยังไงดูแล้วมีความสุขครับ
ค่ะ ไม่มีอะไรจะติเลยนะฮะ
ครับ
อ่า
ค่ะ
คะแนนอยู่ในมือผมแล้วนะครับคุณผู้ชมครับอย่างที่บอกเราหาแค่สองโรงเรียนเท่านั้นนะครับที่จะไปชิงแชมป์ประจำเทอมนะครับคือเทอมที่สามนี้ โรงเรียนแรกนะครับไปนั่งรออยู่แล้วอนุบาลนครปฐมนะครับก็ได้ไป เก้าจุดสาม คราวนี้มาลุ้นกันนะครับโรงเรียนบ้านบางกะปิจากกรุงเทพถ้าได้มากกว่า เก้าจุดสาม ก็คือเปลี่ยนบัลลังก์กัน และโรงเรียนบ้านบางกะปิกรุงเทพนะครับทำคะแนน ได้ เก้า จุด สองห้าครับ นิดเดียว
ศูนย์จุดศูนย์ห้า เท่านั้นเอง
ครับผม นิดเดียวติ๊กหนึ่ง
อ้าวเดี๋ยวมาคุยกับน้องบ้านบางกะปิบ้างนะคะ
อ่าเชิญ
ค่ะ
น้องพีมเป็นไงบ้างคะลูกขา
เลยครับ
ความรู้สึกค่ะ
ได้เก้าจุดสองห้า
พอใจค่ะ หนูต้องขอขอบคุณเพื่อนๆ คุณครูโรงเรียนบ้านบางกะปิ ท่านผอ.และคุณพ่อคุณแม่ที่สนับสนุนให้หนู จนถึงทุกวันนี้ หนูขอขอบคุณค่ะ
อ๋อ
สนับสนุนให้ชอบเพลงลูกทุ่ง
ถึงแม้ว่าจะไม่ได้ขึ้นบัลลังก์อันดับหนึ่งแต่ก็ถือว่าน้องๆจากโรงเรียนบ้านบางกะปิทำคะแนนไปได้สูงทีเดียวครับทำไปได้ถึง เก้าจุดสองห้า และอยู่ในอันดับที่สองครับ